สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำเจ็ดวิธีเพิ่มค่าการทำงานของไตให้กลับมาเป็นปกตินะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับไตเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆในร่างกายของเรานะครับ มีหน้าที่ในการปรับสมดุลน้ำ สมดุลเกลือ สมดุลแร่ธาตุ แล้วก็ยังช่วยขับของเสียออกจากร่างกายอีกด้วยครับ ถ้าไตของเราเสียไปหรือว่าผิดปกติไปเนี่ยจะส่งผลเสียต่างๆ มากมายต่อร่างกายของเราครับ หลายคนนะครับที่ตรวจเลือดมาแล้วเนี่ยค่าไตขึ้นนะครับ การทำงานของไตแย่ลงนะครับ ก็เริ่มกังวลครับว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีนะครับ ให้ตัวค่าการทำงานของไตให้กลับมาเป็นปกติก็ถามหมอหมีเยอะมากเลยครับ ดังนั้นในคลิปนี้หมอหมีเลยจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆนะครับในการที่จะเพิ่มค่าการทำงานของไตให้กลับมาเป็นปกตินะครับ อยากให้ฟังให้จบทั้ง เจ็ด ข้อแล้วนำไปปฏิบัติครับ รับรองเลยครับว่าค่าไตของคุณจะกลับมาเป็นปกติได้ครับแต่ก่อนไปฟังกันนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยสบู่กรสิริครับ สบู่น้ำนมอูฐผสมว่านหางจระเข้นะครับ ใช้ล้างหน้าชำระผิวกาย ลดสิว ผดผื่นคันต่างๆ แล้วก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวหนังด้วยนะครับ ใครสนใจข้อมูลผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมสามารถคลิกลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยครับอ่ะถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันครับ วิธีเพิ่มค่าการทำงานของไตครับ วิธีที่หนึ่งดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับ ข้อนี้เป็นวิธีที่สำคัญมากๆนะครับ เป็นวิธีง่ายๆเลยครับ แต่หลายคนเนี่ยละเลยนะครับ บางคนเนี่ยไม่ยอมดื่มน้ำหรือว่าดื่มน้ำน้อยนะครับ ก็จะส่งผลทำให้ไตของเราเนี่ยขาดน้ำได้ เมื่อไตขาดน้ำนะครับ ค่าการทำงานของไตก็จะแย่ลงนะครับ ยิ่งบางคนเนี่ยมีการท้องเสียหรือว่ามีการออกกำลังกายเสียเหงื่อมากๆ แล้วไม่ยอมดื่มน้ำทดแทนเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ไตวายไตเสื่อมได้เลยทีเดียวครับ ดังนั้นแนะนำครับว่าในแต่ละวันเนี่ยควรดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อยนะครับ สอง ลิตรขึ้นไปหรือว่า เจ็ดถึงแปด แก้วนะครับ ก็จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยสดชื่นนะครับ ช่วยบำรุงไตของเราไม่ให้ไตของเราขาดน้ำครับ ก็จะเป็นการป้องกันนะครับ ไม่ให้ไตเสื่อมไตวายในอนาคต แล้วก็สำหรับใครที่มีค่าไตที่สูงขึ้นเนี่ย การดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับ ก็จะช่วยให้ค่าไตของเราเนี่ยดีขึ้นอีกด้วยครับ วิธีที่สอง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ ข้อนี้เป็นปัจจัยหลักเลยนะครับ เพราะว่าอาหารเนี่ยจะมีผลโดยตรงต่อไตของเราครับ โดยเฉพาะอาหารที่เค็มจัดๆนะครับ หรือว่าอาหารที่มีส่วนประกอบของเกลือโซเดียมสูงๆครับ เช่นพวกเนื้อสัตว์ตากแห้งนะครับ เนื้อสวรรค์ ไส้กรอก เบคอน แฮมต่างๆนะครับ อ่า รวมถึงพวกแกงต่างๆ น้ำพริกนะฮะ พวกนี้เนี่ยจะมีส่วนประกอบของเกลือโซเดียมเยอะๆ เมื่อเรารับประทานเข้าไป มากๆแล้วนะครับติดต่อกันเป็นเวลานานๆก็จะทำให้ความดันโลหิตของเราสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆซึ่งไม่ดีต่อไตนะครับจะทำให้การทำงานของไตเราลดลงครับดังนั้นแนะนำครับว่าให้หลีกเลี่ยงพวกอาหารรสจัดต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นเค็มจัดหวานจัดนะครับหรือว่าของมันของทอดต่างๆเนี่ยพยายามลดลดอาหารเหล่านี้ลงนะครับก็จะทำให้การทำงานของไตเนี่ยเราค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนอกจากนี้ครับพวกแอลกอฮอล์ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นไวน์นะครับเบียร์เหล้าสีเหล้าขาวแล้วก็การสูบบุหรี่เนี่ยอันนี้ไม่ดีเลยนะครับแนะนำว่าใครที่มีค่าการทำงานของไตที่ไม่ดีเนี่ยไอ้พวกแอลกอฮอล์กับบุหรี่เนี่ยครับให้ลดหรือว่างดไปเลยนะครับก็จะช่วยให้การทำงานของไตของเราเนี่ยกลับมาเป็นปกติได้ครับวิธีที่สามออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับมีงานวิจัยครับพบว่าการออกกำลังกายครับจะช่วยป้องกันไม่ให้ไตวายไตเสื่อมแล้วก็เป็นการบำรุงไตอีกด้วยนะครับนอกจากนี้ครับการออกกำลังกายยังช่วยลดความดันโลหิตลดไขมันในเลือดลดน้ำตาลในเลือดได้อีกด้วยนะครับโหมีประโยชน์มากๆเลยใครที่การทำงานของไตไม่ดีอยู่นะครับการทำงานของไตลดลงแนะนำว่าให้หันมาออกกำลังกายมากขึ้นนะครับอย่างน้อยเนี่ยวันหนึ่งเอาได้แค่สามสิบนาทีก็พอแล้วนะครับแล้วก็ในแต่ละอาทิตย์เนี่ยให้ได้อย่างน้อยห้าวันครับรับรองเลยครับว่าถ้าทำได้ตามนี้นะครับค่าไตของคุณจะกลับมาเป็นปกติครับวิธีที่สี่ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับมีงานวิจัยพบว่าใครที่น้ำหนักเกินมีภาวะอ้วนลงพุงนะครับเสี่ยงต่อการที่ทำให้ไตวายไตเสื่อมได้นั่นเองครับดังนั้นหันมาดูแลสุขภาพตนเองครับควบคุมน้ำหนักของเราให้อยู่ในเกณฑ์ปกติไม่ควรที่จะมีค่า บี เอ็ม ไอ เนี่ยเกินยี่สิบห้าหรือว่าเกินสามสิบขึ้นไปอย่างน้อยควรที่จะต่ำกว่ายี่สิบห้าลงมานะครับก็จะเป็นการป้องกันนะครับไม่ให้ไตวายไตเสื่อมได้สำหรับตอนนี้ใครที่ค่าการทำงานของไตลดลงนะครับแล้วมีภาวะอ้วนลงพุงอยู่แนะนำว่าให้รีบลดน้ำหนักเลยครับสำหรับวิธีการลดน้ำหนักหมอหมีพูดเอาไว้หลายคลิปแล้วนะครับใครไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดีนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรแบบนี้แนะนำว่าให้คลิกลิงก์นะครับเดี๋ยวหมอหมีจะทิ้งไว้ด้านบนนี้ครับลองคลิกไปฟังกันดูครับรับรองเลยครับว่าก็จะได้เคล็ดลับดีๆในการลดน้ำหนักแล้วก็สามารถลดน้ำหนักได้ตามที่เราต้องการครับวิธีที่ห้าพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแนะนำเลยครับใครที่มีการทำงานของไตที่แย่อยู่นะครับควรที่จะพักผ่อนให้เพียงพอครับเพราะว่าการพักผ่อนนอนหลับสนิทนะครับก็จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยครับได้พักนะครับจากการที่เราอ่อนล้าทำงานมาทั้งวันนะครับทำให้ร่างกายได้ฟื้นฟูได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับให้ไตของเราได้พักได้ฟื้นฟูนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่ค่าไตไม่ดีนะครับอย่างน้อยเนี่ยควรนอนให้ได้นะครับ หกถึงแปด ชั่วโมงขึ้นไปครับก็จะทำให้ไตของคุณดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับวิธีที่หกระมัดระวังการใช้ยาและสมุนไพรต่างๆนะครับข้อนี้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นสาเหตุหลักเลยนะครับที่ทำให้ไตวายไตเสื่อมครับดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าคนที่มีค่าการทำงานของไตที่ไม่ดีครับควรระมัดระวังการใช้ยาและก็สมุนไพรต่างๆต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นยาหรือว่าสมุนไพรเนี่ยล้วนมีประโยชน์นะครับแต่อาจจะไม่มีประโยชน์กับทุกคนครับบางคนอาจจะทำให้ไตวายไตเสื่อมได้ ดังนั้นเนี่ยระมัดระวังครับใช้ยาหรือว่าสมุนไพรเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะครับแต่ถ้าไม่มั่นใจควรปรึกษาแพทย์หรือว่าเภสัชกรก่อนการใช้ยาก็จะดีที่สุดครับวิธีที่เจ็ดควบคุมโรคประจำตัวให้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานไขมันความดันต่างๆนะครับโรคเหล่านี้เนี่ยหากควบคุมไม่ดีปล่อยให้น้ำตาลในเลือดสูงความดันในเลือดสูงหรือว่าคอเลสเตอรอลในเลือดสูงครับก็จะทำให้ค่าไตของเราเนี่ยไม่ดีขึ้นสักทีนะครับดังนั้นแนะนำครับว่าควรที่จะหันมาดูแลตัวเองใครที่มีโรคประจำตัวอยู่นะครับควรควบคุมระดับน้ำตาลให้ดีความดันให้ดีแล้วก็ไขมันให้ดีก็จะช่วยให้ค่าการทำงานของไตของเราเนี่ยกลับมาเป็นปกติได้ครับและนี่คือทั้งหมด เจ็ด วิธีนะครับที่จะช่วยเพิ่มค่าการทำงานของไตของคุณให้กลับมาเป็นปกติครับสำหรับใครไม่มีเวลาฟังทั้งคลิปเดี๋ยวหมอหมีสรุปไว้ท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างครับข้อที่หนึ่งนะครับให้ดื่มน้ำให้เพียงพอข้อที่สองให้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครับข้อที่สามออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอข้อที่สี่พักผ่อนให้เพียงพอข้อที่ห้าควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติข้อที่หกนะครับระมัดระวังการใช้ยาและสมุนไพรและข้อที่เจ็ดนะครับควบคุมโรคประจำตัวให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับแนะนำเลยครับลองนำไปปฏิบัติกันดูนะครับสำหรับใครที่ค่าไตไม่ดีนะครับรับรองเลยครับว่าค่าการทำงานของไตของคุณจะกลับมาเป็นปกติได้ครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ครับทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้ขณะนี้ครับหมอหมีได้เปิดร้านผลิตภัณฑ์สุขภาพออนไลน์แล้วนะครับชื่อร้านหมอหมีเฮลท์ช็อปนะครับไปอุดหนุนกันได้โดยการคลิกลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยครับแล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย